ขวา ขวา
สวัสดีครับ ได้เห็นข่าวเดือดจากฝั่งกัมพูชาหรือยัง สมเด็จฮุนเซนของขึ้นจัดหลังรูปหน้าเขาไปโผล่ในงานวัดไทย เป็นเป้ายิงปืนแลกตุ๊กตา
เดี๋ยวอะไรนะ ผู้นำระดับประเทศไปเป็นเป้าในงานวัดไทยเนี่ยนะ แบบนี้มันไม่ใช่แค่เล่นขำๆ แล้วป่ะ
ใช่เลย ภาพมันหลุดว่อนโซเชียล แถมเห็นชัดด้วยเป็นซุ้มยิงปืนในงานวัดจริงๆ ใบหน้าฮุนเซนติดเด่นเป็นเป้าให้คนยิงแลกของรางวัล
แล้วพอภาพไปถึงพนมเปญเท่านั้นแหละ ฮุนเซนเดือดพล่าน โพสต์เฟซบุ๊กยาวเหยียด ประโยคแรงระดับสะเทือนทำเนียบ บอกว่านี่คือพฤติกรรมไร้ศีลธรรม ไม่เคารพศักดิ์ศรีผู้นำประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้โห แถมยังเตือนด้วยนะ ถ้าไทยไม่รีบตรวจสอบและไม่หามาตรการป้องกัน เหตุการณ์แบบนี้อาจทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้เลย
คำพูดแบบนี้มันไม่ใช่แค่โกรธเล่นๆ แล้วนะ มันแรงถึงขั้นทูตแน่ๆ แล้วมีตอนหนึ่งเขายังใช้คำว่าเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานด้วย เรียกว่าแรงทะลุเฟซบุ๊กเลยทีเดียว
ถูกต้อง สื่อกัมพูชาเอาไปพาดหัวแทบทุกสำนัก ประชาชนบางส่วนก็เริ่มคอมเมนต์หนัก เรียกร้องให้รัฐบาลฮุนมาเน็ตออกมาตอบโต้อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ
แถมตอนนี้สื่อบางเจ้ารายงานว่าฮุนเซนอาจจะส่งเรื่องให้รัฐบาลลูกชาย ฮุนมาเน็ต รับลูกต่อในเชิงนโยบาย เพื่อใช้เป็นกรณีตัวอย่างในการรักษาเกียรติชาติอีกด้วยนะ
ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ ไม่เล็กเลยนะ มันคือระเบิดทางการทูตจากแค่เป้ายิงปืนในงานวัด
เห็นไหม แค่ภาพเดียวในงานวัด มันกลายเป็นหมัดตรงกลางการทูตไทยกัมพูชาไปแล้ว
แถมหลังจากโพสต์นี้ของฮุนเซน ชาวเน็ตไทยไม่ยอมครับ ทัวร์ลงจนฮุนเซนต้องปิดคอมเมนต์กันเลยทีเดียว
และครั้งนี้ความสนุกในงานวัดไทยกำลังจะกลายเป็นชนวนความร้าวระหว่างสองประเทศ
แล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรออกมาขอโทษไหม หรือปล่อยไปเอง เพราะฝั่งยุโรปอเมริกาเองก็มีรูปล้อเลียนของประธานาธิบดีมากมาย
ยังไงก็ติดตามกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ